สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ราคาทองคำมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก โดยราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ และสามารถผ่านต่อไปได้ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะ โดยปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ ก็นำโดยเฟดค่ะ ออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการประกาศ คิว อี สาม ขึ้นมานะคะ ซึ่งข่าวดังกล่าวได้ช่วยบดบังความวิตกเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ยูโรโซน และช่วยให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงไปค่ะ เป็นอีกแรงหนึ่งนะคะ หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในขณะที่ญี่ปุ่นยังมีการแทรกแซงค่าเงินอยู่ ในจำนวนวงเงินถึง สี่สิบ ล้านล้านเยนนะคะ อาจจะส่งผลให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับไปแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะคะ และในวันที่ สาม และ สี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการประชุมของ จี ยี่สิบ ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ผู้นำของยุโรปนำโดยฝรั่งเศสและเยอรมันนะคะ ได้มีการจัดการประชุมฉุกเฉินกับผู้นำกรีซค่ะ เพื่อผลักดันให้กรีซปฏิบัติตามอย่างรวดเร็วต่อข้อตกลงให้ความช่วยเหลือจากยุโรป ซึ่งเป็นทางออกเดียวค่ะที่จะแก้ไขวิกฤตหนี้ของกรีซ โดยการประชุมดังกล่าวนี้ ทางผู้นำของสหภาพยุโรปนะคะ พยายามที่จะประกันต่อประเทศมหาอำนาจของโลกว่ายูโรโซนจะสามารถแก้ไขวิกฤตหนี้สาธารณะได้ค่ะสำหรับเย็นวันนี้ค่ะ มีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศเดือนตุลาคมนะคะ และสต็อกน้ำมันประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ จะมีการประกาศออกมาในเย็นวันนี้นะคะสำหรับกราฟรายเทคนิคนะคะ กราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีค่ะ พบว่ามีแนวมีแรงซื้อบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะ ซึ่งหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนค่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ สอดคล้องกับกราฟรายวันค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าราคายกตัวสูงขึ้นเหนือเส้น Moving Average ทั้ง เก้า วันและ สามสิบสี่ วันนะคะ ประกอบกับเส้น Stochastic ยังอยู่ในโซน Overbought ค่ะ ก็มีแนวโน้มว่าราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ และเคลื่อนไหวในลักษณะของไซด์เวย์ค่ะ สำหรับการรายงานวิเคราะห์ตลาดทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ